بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้อยากจะนำเสนอพันธสัญญา หรือเรียกว่าไบอะห์ การสวามิภักดิ์ ของชาวอันซอรนะครับ กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีข้อตกลงอะไรบ้าง เรื่องราวก็มีว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้เผยแพร่ศาสนาอิสลามอยู่ที่นครมักกะฮ์ ใช้เวลานาน ประมาณสิบสามปีในระหว่าง นั้นเองในระหว่างปีที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะครับก็จะมี บรรดา พวกที่มาจากนครมะดีนะห์เขาเรียกว่าอันซอร มาเข้าพบนบีมารับอิสลามกับนบีเห็นว่านี่คือสัจธรรมของ ของของโลกจริงๆ แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็มากล่าวปฏิญาณตนนะครับ <coughs> อย่างที่ทราบคืออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ แล้วก็จะมีข้อพันธสัญญาระหว่างนบีกับพวกเขาไว้หลายเรื่องด้วยกัน แต่ที่อยากจะหยิบยกมาคุยเรื่องเดียวมาบอกกันเรื่องเดียวนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือ คำว่าอัลอัมรุบิลมารูฟวันนะฮยูอานิลมุนกัร การ ส่งเสริมใช้ให้ทำความดี ส่งเสริมสนับสนุนใช้ให้ทำความดีแล้วก็หักห้ามในสิ่งที่ไม่ดี อันนี้เป็นหนึ่งในบรรดา ข้อตกลงที่บรรดาอันซอรเนี่ยนะครับจะต้อง ปฏิบัติ เมื่อเป็นอย่างนี้เรามองไปนะครับว่ามามองย้อนอดีตเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือข้อนี้ แล้วด้วยกับหลายข้อตกลงต่างๆนานาที่มีอยู่แล้วมีข้อนี้เป็นข้อสำคัญอยู่ จึงทำอะไรครับจึงทำให้ศาสนาอิสลามเจริญรุ่งเรือง นะครับโดยเมื่อนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพไปสู่มะดีนะห์ ก็ได้นำเอาสิ่งเหล่านี้มาบังคับใช้อย่าง ค่อยเป็นค่อยไปจนกระทั่งครบสมบูรณ์ แล้วจากการค่อยเป็นค่อยไปจนกระทั่งครบสมบูรณ์นี้ส่งผลให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ความเจริญก้าวหน้าของรัฐอิสลามก็ขจรกระจายใหญ่โตเรื่อยไป จนกระทั่งไปเบ่งบานเอาสุดๆนะครับก็ว่าได้ในยุคของคอลีฟะห์อุมัรอิบนุคอตตอบ ทั้งหมดทั้งมวลเพราะอะไรเพราะได้มีการบังคับใช้ ตัวบทหรือว่าหลักข้อสัญญานี้อย่างเต็มที่ มีอะไรก็ปฏิบัติโดยเฉพาะยิ่งท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ จากตรงนี้เองนะครับท่านอุมัรอิบนุคอตตอบได้บอกว่า ความรับผิดชอบอามานะห์ที่ฉันจะต้องดูแลผู้คนทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฉันโดยเฉพาะจริงๆ การบังคับใช้ สิ่งที่ ส่งเสริมให้ทำดีแล้วก็หักห้ามสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ จากตรงนี้เองนะครับมัน มันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าองค์กรใดก็ตามนะครับในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นองค์กรครอบครัวองค์กรมัสยิดองค์กรโรงเรียนองค์กรมูลนิธิองค์กรบริหารต่างๆนานา แม้กระทั่งองค์กรอบตองค์กรอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใช้ตัวนี้เป็นเป็น เป็นดาวนำเป็นสิ่งหลักนะครับในการดำเนิน เรื่องแล้วแล้วก็บารักัตความจำเริญจากอัลลอฮฺตะอาลาก็จะ ลงมาเหนือองค์กรนั้นๆนะครับ เหมือนกับที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้วในยุคอดีตในสมัยของท่านอุมัรอิบนุคอฏตอบ เป็นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับจากตรงนี้ เราต้องการให้ครอบครัวของเราองค์กรเราเจริญก้าวหน้าต้องบังคับใช้ตัวนี้ให้ดีบังคับยังไงก็โดยการให้ทุกคนร่วมกันปฏิบัติตัวนี้ให้ได้นะครับก็คือเกิดสิ่งดีใช้ให้ทำดีใช้ให้ทำดีสิ่งใดที่ไม่ดี ต้องหักห้ามกัน ต้องหักห้ามนะครับ หักห้ามทันทีอย่าปล่อยผ่าน อย่าปล่อยให้สิ่งที่ไม่ถูกต้องผ่านสายตาโดยไปโดยเราไม่ได้พูดอะไรเราไม่ได้หักห้ามอะไร ถ้าสิ่งที่ไม่ดีมันผ่านสายตาไปปั๊บเราห้าม เราหักห้ามสำเร็จไม่สำเร็จก็อยู่ที่การดูแลช่วยเหลือของบารักัตจะเกิดกับเรานะครับ นี่คือศาสนาครับ นี่คือศาสนา นี่คือคำสั่งพันธสัญญาที่นบีได้ให้ กับเหล่าอันซอรอันซอรได้ยอมรับปฏิบัติสิ่งนี้กับท่านนบี แล้วท่านอุมัรก็ได้บอกนะฮนุกอมุนะอัซนัลลอฮุบินอิสลามวะมะฮมับตะไกนันอิซะมินกัยริอิสลามอะซัลลันัลลอฮ์ เราเนี่ยเป็นกลุ่มชนที่จะเจริญก้าวหน้าสูงส่งมีเกียรติก็จะด้วยอิสลามคือเอาอิสลามมาสู่การปฏิบัติ แต่ถ้าเกิดวันใดเราปรารถนาอิซะความมีเกียรติจากสิ่งอื่นนอกจากอิสลามเนี่ยแล้วก็อาซัลลันัลลอฮ์เราก็อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะให้เราตกต่ำ สิ่งเล็กๆน้อยๆนี่ครับที่อยากจะฝากเอาไว้กับผู้นำองค์กร โดยเฉพาะยิ่งองค์กรครอบครัวนะครับเอาอันนี้ไปปฏิบัติให้ได้ แล้วบารักัตจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรานะครับเศรษฐกิจก็จะดีอีหม่านดีสังคมดีทุกอย่างดีหมด แล้วที่สำคัญโลกหน้าอาคิเราะห์ก็จะเสวยสุขในสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์